สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้พาตัดย่านางปักชำเท่านั้น สรรพคุณดีนะย่านางอ่ะ เขาบอกว่ามันช่วยให้ ยับยั้งเซลล์มะเร็งท่อน้ำดีได้ แล้วก็ ช่วยป้องกันและรักษาโรคหอบหืด ช่วยรักษาโรคตับอักเสบ แก้อาการท้องเสียได้ด้วย มันเป็นพืชสมุนไพรด้วยนะ ช่วยป้องกัน โรคหัวใจ มีคลอโรฟิลล์จากธรรมชาติค่อนข้างสูง มีวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 B3 วิตามิน C ไปหามาปลูกกัน ตัดกิ่งปักชำได้ จริงๆอ่ะตัดปุ๊บปักทันทีมันจะติดง่ายนะ แต่ทีนี้เนี่ยพอดีตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ยังไม่ได้ทำ ตัดกิ่งใต้ข้อนะ ตัดใต้ข้อเงี้ย เน้นใต้ข้อ แล้วก็ปักไปเลย เอาเด็ดใบออกริดใบออก ปักเอาแต่ก้านก็ได้นะเนี่ยเอาแต่ก้านไม่ต้องเอาใบนะ ของเราก็ปักติดไปหลายอันแล้ว ปักแบบลืมอ่ะ ดินเก่า ดินเก่า ไม่เป็นกรดเป็นด่าง ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ เพราะเราตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ แต่อยากจะบอกว่าถ้าปักตัดปุ๊บปักปั๊บมันจะติดเลย มันติดง่ายเลยนะย่านางอ่ะ เนี่ย ตัดสรรพคุณดี ตัดใต้ข้อนะ ตัดใต้ข้อ ตัดใต้ข้อแล้วก็จิ้มลงดิน ทิ่มไปไม่รู้จะติดไม่ติด อย่างที่บอกตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เอาใบไปคั้น เด็กรุ่นใหม่จะรู้จักไหมเนี่ยใบย่านางเนี่ยฮะ ไปหาข้อมูลเอาเด้อ รุ่นลูกหลานเหลนหลนพวกเราเนี่ยจะรู้จักไหมนี่ มือใหม่หัดปลูกอ่ะ หลายคนก็ไม่รู้จักนะใบย่านาง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าขยายพันธุ์ยังไง หลายคนก็ไม่รู้ ตัดกิ่งปักชำง่ายสุด มีดอกมีเมล็ดพันธุ์ร่วงตัวไหนก็งอก เมล็ดพันธุ์ไหนที่สมบูรณ์ กิ่งไหนสมบูรณ์ เดี๋ยวก็งอก เอา ริดใบออกให้หมดเลย ไม่ต้องไปซีเรียสใบ เอาใบไปทำอาหารกินก็ได้ แกงหน่อมงหน่อไม้ แล้วก็ตัด แล้วก็ทิ่มเข้าไป ตัดใต้ข้อ กดข้อให้จม แค่นี้ แล้วรดน้ำให้ชุ่มๆ ใบยะนางนี่ก็เดือใบ บางบ้านนะใบใหญ่ๆ เราเห็นแบบ คลิปของเพื่อนๆนะ ใบใหญ่ เอา ตาไม่ดี <laughs> ตาไม่ดีมองไม่เห็น คือริดใบออกให้หมด แบบนี้แหละ มีอะไรก็อัดเข้าไปนะจ๊ะ คลิปอ่ะ อัดเข้าไปเรื่อยๆ อันไหนหัวที่หัวตำมัน ตัดใต้คอแล้วก็จิ้มจิ้มไป แล้วก็ให้ข้อให้เหลือข้อ มันจะได้มีแบบแตก เนี่ยทำแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้ รดน้ำเช้าเย็นไปหามาปลูกกัน แค่นี้แหละ เสร็จเรียบร้อย แตกไม่แตกค่อยว่ากัน ถ้าไม่แตกรากก็เอาใหม่ เราย้ำว่า ถ้าตัดปุ๊บทิ่มปั๊บมันจะติดง่ายกว่า หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ วันนี้รวยพรุ่งนี้จนวันนี้จนพรุ่งนี้รวยวันนี้สุขภาพเราแข็งแรงพรุ่งนี้ล้มป่วย วันนี้มีงานทำพรุ่งนี้ตกงานบริษัทปิดตัวไปอะไรแบบเนี้ย มันไม่มีอะไรแน่นอนกับชีวิต ทำสิ่งที่ดีที่สุด เราทำมาหากินแบบสุจริต ไม่ไปเบียดเบียนใคร คือรักษาศีลห้าได้นะจบแล้วเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากเลยชีวิตคน มนุษย์พวกเราเนี่ยถ้ารักษาศีลห้าได้นะอุ๊ย โลกสงบเกินไป <laughs> ฮะมันไม่ balance เนาะ ถ้ามันสงบเกินไป ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีตำรวจไม่มีทนายไม่มีอัยการผู้พิพากษาเดี๋ยวมันสงบเกิน <laughs> ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่อง ไปละดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ แค่นี้นะ